ตอนนี้ ทุกคนเป็นตัวประกันของครู ครูวินก็ต้องบอกว่าภายในเรื่องเนี่ยก็จะมีหลากหลายบุคลิก ซึ่งก็คือไม่ใช่คนหลายบุคลิกนะแต่ว่าเป็นคนที่มีการวางบุคลิกกับแต่ละคนที่แตกต่างกันค่อนข้างชัดเจนมากๆครับแล้วก็จะเป็นคนที่ มีความยุติธรรมชอบความถูกต้องครับแสดงว่าเวลาเขาทำอะไรเนี่ยก็จะยึดมั่นในความถูกต้องมากๆ ต้องยอมรับว่าเป็นบทที่ยากที่สุดตั้งแต่เคยเล่นมาในชีวิตนี้เลยครับผมไม่รู้ว่าจะ spoil ได้มากแค่ไหนคิดว่ารอติดตามภายในเรื่องดีกว่าแต่บอกเลยว่าครูวินเนี่ยเป็นตัวละครที่มีความซับซ้อนแล้วก็ มีเป้าหมายในการทำที่ชัดเจนแต่วิธีการแสดงออกจะแตกต่างไปในแต่ละตัวละครที่เขาต้องไปพบเจอขอฝากนะครับผมซีรีส์ HomeRoom 29 ตัวประกันครับบอกเลยว่านักแสดงแต่ละคนเนี่ยเต็มที่มากๆทีมงานก็เต็มที่มากๆแล้วก็ทุกคนก็จะได้เห็นบทบาทใหม่ของผมที่ ต่างจากทุกตัวที่เคยเล่นมาแน่นอนครับผมฝากด้วยนะครับ เร็วๆนี้ที่ช่อง trueID ครับ